สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนสบายดีเอฟซ
สบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ
ี
เอฟ ซี แม่ลิงหลิง เนาะพี่น้องเนาะ
ยังห่างกันมาฮอดบันนาโมงทุกคน <laughs>
<laughs>
ไปขึ้นวักอีโฮมมาแล้วก็มาฮอดบันนาโมงพอดีพ่อเฒ่าแม่ บ่แพงสาวแพงเนาะก็เลยแบ่งผักอีโฮมให้เรียบร้อย วันนี้ว่าสิพาไปจะสิพาไปไสเปล่า
ฮะ
จะสิพาคนไปไส
สิพาไปขอซื้อหน่อไม้มาแกงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แกงกินแรง
แล้วก็ไปเก็บ
ซื้อหน่อไม้มาแกงกินแรงพี่น้อง
ไปเก็บไอ้ผักขะแยงน้อยเนาะ
แม่นจะสิได้หรือบ่ผักกระแยงเนาะ
แกง แกงใส่ผักขะแยงน้อยหอมแซ่บตัว
รอรุ่น
รอเบิ่ง
รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอรอชม
อู้เด็กน้อยหั้นนะตำ
กำลังเริ่มงาม
ดอกอันเออต้นไม้
ว่าที่ไทยเตี้ยข่า
สวนไผ่ สวนไผ่
สวนข่อยนี่แหล้ว
เอาแม่นซะบ่
อ่า
เออ โอ้ยยังคือเล่นแกล้งอิหยังใส่กันแกล้งหมักย่อมมันก็เจ็บล่ะลูก สายปารีไปไส
รีบไปใส่ ฮะ ไปนะบ่ เออวันนี้ก็มาขอซื้อหน่อไม้น้ำลาว มีบ่
มียุป่งยุ เจ้าของเฮือนบ่อยู่เนาะพี่น้อง เจ้าของเฮือนไปธุระไปเวียกมาจัก
เหลือจักหน่อนี่
เห็นแต่หนอยอนยาวๆแล้วจงไว้บ่หรือว่ามันขึ้น
หน่อไม้เอ็นหน่อไม้บ่าวกัปตันได้พี่น้องขุดมาให้เราปลูก
โอ้ติดเสย
อ่า ขุดมาแต่โดนแล้วกัปตันขุดตั้งแต่ ขุดกับบ่าวบุนะพี่น้องบ่าวบุผู้เสียชีวิตแหละ จ้างบ่าวบุขุดของน้ำไอ้ขุดกับกัปตันกัปตันเนาะ
อ๋อ
สาวแพงเอาเงินให้บ่าวบุขุดเป็นหมู่กัปตัน
อืมแต่ว่ากัปตันบ่ได้ค่าแฮง
อ่า บ่ได้เนาะขุด <laughs> ของน้ำส่วนโตกัปตันเด้สาวแพงเฮ็ดให้
โอ้ได้ห้องน้ำแทน
เออ แล้วก็ขุดกับบ่าวบุเนาะบ่าวบุได้เงิน แล้วขุดหน่อไม้ขุดขุดบ่แม่นขุดธรรมดาได้ขุดคอหน่อไม้เลี้ยงน้องออกแล้วจังขุดห้องน้ำลงดินขึ้นบักแข็งๆนะ
แม่น อืม
หน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงน้องนะสามกอเฮียงกันกลนกับบ่าวบุเนาะ พี่ลึก ไอ้เพื่อสิกลนแล้วนะพี่น้องอุ้ย
ไม่ใช่ทางเขา
พ่อกินอยู่บ่นี่อยู่นี่
โอ้ยเห็นเบิ้ง โอ้ ก็พ่อล่ะนี่แหนงเท่าใดแหนงนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อย่ามันบอกพอกิน
ไปเบิ่งเฮือนปลาทองบ่แม่เฒ่าทองแม่เฒ่าทองเลยเนี่ย
นะ เดี๋ยว หักหักย้อนเอางานนี้ ต้องหาไก่เนาะ มาหลักมาหลักหน่อไม้ปาลี
มาลักข้างๆห้องน้ำเรา
เอ่อหน่อไม้หน่อไม้บ่าวกัปตันขุด ขุดไม้ปาลีปลูกพี่น้อง
แม่นแต่กลับมาซื้อเนาะทุกคนมาขอซื้อบ่แม่นว่ามาเอา
เออ มาขอซื้อ
บ่แม่นว่ามาเอาคืนได้
มาขอซื้อแต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง
แม่น ลูกเพิ่นว่าหาเอาเองโลดเพิ่นว่า
จัดไปให้เสีย
อืมลายหน่อยได้เนาะมันอยากแมงเนาะ
อ
หรือว่าเสียมืถือบ่
ม อุ้ยอ่อนอีหลีอ่ะ
อืมต้องเอาลงเลิกๆปะ
อ่าอ่อนอ่อนจะได้ของ
คันจงลายลำกับมันสิบ่เกิดเนาะมันสิบ่โป่งต้องจงไว้น้อยๆแล้วคู่คักอะลีเนาะเฮ้ย
แม่น แม่น
แล้วเอาอันเอาดินขึ้น
ชิบเออเด้อ
นี่เด้
นี่นะ แม่นตัวนี้
อืม แมงหน่อยกำลังป่ง
อืม เต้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 
อันแน่
อืมทุกคน อ่อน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 
ได้จากแหนงนี่หาแหนงเด้ก็พ่อพ่อต้มพ่อแกงแล้วเด้ ใครแต่ว่ามันซุ่มมันซุ่มน้ำไหลลงมันก็เกิดตลอด ป่งตลอด อืม
อืมขมขม
เมื่อวานนี้เท่าแม่ไปหาเฮ้ย ได้หลายหลายเนี่ยหลายหน่อได้น้ำไม้ไอ้น้ำไม้ธรรมศาสตร์น้ำไม้ไผ่บ้าน
อืม
เราเอามาหนึ่งฮะเด้ที่อัน
มันพิษกระเพาะหน่อไม้ธรรมหน่อไม้ไฟบ้า
ต้องน้ำไม้ไผ่ป่าเนาะ
อืม ส่วนมากขั้นบ่มีอีหลีกะ
กิน
กินคือกัน
ยังบ่มีเด้อันน้ำไม้ไผ่ป่ายังบ่ออกมีแต่น้ำไม้ไผ่บ้านออก
อุ้ยจะเป็นเขาเอาสิว่าแล้วเนาะ
อืมบ่จงให้มันใหญ่จักดีบ่ย่านมันบ่พอแกง <laughs> ย่านมันบ่พอแกงบ่อยากไปไล่เจ้า
เดี๋ยวมันกระปุงไม้หน่อไม้เลี้ยงน้องนะ
แม่นปรุงตลอด
ต้องห่วง
เราอันแห้งกะเฮ็ดคลองน้ำลงคักนี่แห้งคักมันซุ่ม เราปล่อยเนาะลำตัวนี้ ปลายมันยังอันไหนอยู่เราปล่อยให้มันขึ้น
แม่น
เราบ่
ถมไว้
เราบ่อันนะ
ถมไว้ให้มันเกิด โอเคคือสิพ่อแกงอยู่ดอกทุกคน
เด้เด้นอนนอน้อยนะ
ใช่
นี่นี่นี่ นี่มือมือมือ
นี่ ใช่
มือมือ
นี่
อืมอย่าให้เหลือ กระเทินในรักแล้วบ่ให้เหลือ
โอ้มันหน่อยโพด หน่อยโพด
ให้มันใหญ่
ให้มันปรุงน้ำ
อืม
ทำนี่กับพ่อแกงนั่นแหละ
แม่น
ชืบ ชืบ
เดี๋ยวอันพอหนาเราจังเอาเงินให้เรา เราบ่อยู่
เอาหายน้ำลูกเราโลด
ให้ลูกบ่
อ่า
อืม
จักสิพ่อแกงหรือบ่เนาะพี่น้อง มันขึ้น
แกงใส่ผักหลายๆใส่กระดูก
มันขึ้นเหี้ยวแนวนี้นะ ขึ้นเหี้ยวแนวนี้ส่วนมากนะมันสิแก่มันเป็นบ้อง
แม่น
โอเค
ไป
ฮะ มีด มีดไหม
<laughs> มีดเราหาแล้ว หุ่นไอ้บอส
ไปเก็บไอ้พักขะแยงให้ได้มีเขาไปเก็บให้
กำลัง บ่าวกัปตันกำลังพาไปหาเก็บผักขะแยงพี่น้อง
เออนี่นี่นี่ปลา
ใส่ใส่ โอ้มันป่งเนาะ
อืม
อืม
บ้านแม่ลิงบ่ได้มีได้นี่
ยังยังบ่ทันเกิด จักได้ธงใหญ่
บ่มี
อุ้ยงามมะลีหอมมาจัก
ทำสีหอมเนาะพี่น้องเนาะ
อุ้ยแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆผักกะยาอันผักกะแยงอันใหม่นี่
ผักขะแยงอ่ะ
อืมหอม หอมเขาเจ้าคือไปเห็นเก็บไปขายวันตลาดเนาะ เขาเจ้าซื้อเด้
บ้านข่อยบ่มีตลาด
บ้านให้ปังให้ได้เขาซื้อได้
ก็ให้บ้านน้อยปังมาเก็บเอา
เออขอยสิมาเก็บ ให้มันใหญ่จังหน่อยขอยสิไปเก็บ
เออ
<laughs> เก็บไปขายเนาะพี่น้องถุงละสิบบาทใส่จากเต็มถุงนี่สิบ่ซื้อบ่
โอ้ย ใครที่จะสิเก็บได้เต็มถุง
<laughs> สิไปเหย้าแดดก่อนบ่
เออ เนี่ยบอก
บ่เอาเด้อหากมันนะ
โอ้ยเขาล่างหากมันกับข้าวจั่ว
ยันมันหลัง
บุรีไปล่างมาหากมันกับข้าวจั่วเขาก็สติใช่
อืม
จะไปเก็บมาแต่ยอดนะโอ้ยบ่ได้ยักเถื่อ ได้ก็ปลนคนแข็ง
พี่ทั้งพี่ ป่าผักขะแยงเลยนี่ อืม
ป้าตัวเฮ้ยมาเบิ่งจุ่มนี่
จุ่มได้ ใส่ใส่ใส่
อืมจุ่มนี่
เป็นจุ่มเลย
นี่พี่น้อง โอ้ยผักขะแยงอ่อน
แซ่บแน่นอน แกงแซ่บๆเด้อบาวกัปตัน
แซ่บแน่นอนทุกคน จุบจุบเนี่ย ปีนี้ฝนตกดีแต่หัวปี
แนวกินก็หลายเนาะได้กินแบบธรรมชาติก็หลาย
อืมน้ำอังให้หนอกให้หน้าพี่น้องเอ้ย
มีหวกมีหยังล่ะ
มันเลยเป็นไว้
แต่เก่าไผสิได้กินหวกเดือนสี่
โอ้
กินเห็ดปวกเดือนสี่ <laughs> คือเถียงซื้ออันเห็ดปวกเขาเจ้าฮะ ตอนบอท่าแดนนั่นเขาเจ้าก็ว่าหกสิบพอตั้งเปิดกล้องมาปุ๊บว่าร้อยซาววันนี้เถียงจนตาสวด ของเว้ากันแล้วแล้วเนาะทุกคนว่าหกสิบ ผัดพ่อเปิดกล้องขึ้นมาหน่อยว่าร้อยซาว
ส่องเบากับตันเพราะ
แม่นไป
<coughs> เทียงซื้อเฮ็ดตัวเขา
ไปไปรับไปเบิ่งได้เลยไปส้มได้เลยเนาะอยู่ซ่องบ่าวกัปตันแมวลิงเทียงจนตาสวด เลยลุบลุบแถมไปเลยสี่สิบบาท เว้ากันว่าหกสิบบาทว่าซั่นได้
ป้าน่ะเพิ่นยังว่ารูปอยู่ได้ร้อยบาทนะ
<laughs> เพิ่นยังว่าลุบของเราอยากได้เด้
รูปห้วย บอกว่าเละ
ประมาณ ประมาณ
คือมา
สองขีดได้บ่ดุ
คือสิรูปแต่ว่าแล่นขึ้นนู้นโลเด้อว่ะ
<laughs> เล่นขึ้นโพนบ่
แล่นขึ้นนู้นโลเด้อคันจะรูป
บ่าวกัปตันบอกให้อันพ่อค้าขายเฮ็ดแล่นขึ้นอันหัวโพน อือหือ จุ่มบักใหญ่หนึ่งนี่ บ่จักหญ้าจักยุก เลือกเก็บ หลายเกิน
อืม กำลังใหญ่เนาะ
แม่น
อีกอีกจักสิบห้ามื้อนี่โอ้
พอดีเนาะ
อืม อีก
พอดี
อีกจักสิบห้ามื้อหรือว่าอันนะ
อีกทิศหนึ่งก็พอดีนะ
อืมเจ้ามาเก็บเลยไปขาย ข้าเจ้าสิมีเวลาว่าง
<laughs> ข่อยย้านกับบ้านข่อยมันปง
บ่โป๊
แม่ลิงสิหาเวลามาเก็บ ไปขายเก็บแล้วเมื่อให้แม่ใหญ่ไปขาย ส่วนแม่ใหญ่มาเก็บ เขาสิว่าบ้านในปังบ่เคยเพาะผักขะแยงบ่สิ
เออ มีไห้ได้แน่วะไปพี่น้องลงเบิ่งไห้หลุมนั่นเนาะ
บ้า
อุ้ยนี่นี่นี่
อืมเหงาบักใหญ่หนึ่ง อุ้ยพี่น่ะ พี่น่ะ พี่
อืม มันปนหยา
นี่นะกำลังสิใหญ่เลยเด้อนี่
ให้
โอ้ต้นใหญ่เลยนี่
ให้ใหญ่ให้
อุ้ยนี่นี่นี่ ไอ้
อืม โอ้ให้นี่มีแต่ให้มีแต่อันใหญ่ๆให้นี่ครับ
โอ้ อันสงสัย มันเป็นเรื่องกว่าเนาะน้ำอยู่กว่า
เออน้ำอยู่ บ่มันเกิดก่อน ซุ่มเบิดคู่ให้
อืมนี่นี่นี่ โอ้ ผักกะแยง
ปลูกไว้ปลูกไว้ไว้ถ้ามาเก็บกับเท่าแม่ มันน้อยโพด มันน้อยโพดปลูกไว้ เดี๋ยวเขาสิเห็นก่อน
รอชมคลิปเด้อพี่น้องว่าสิได้มาเก็บหรือบ่ <laughs> ทั้งพี่
ใส่ร้ายตัวได้แห่งหอมแห่งแซ่บ
แม่น บ่มีคิ้วอีกเนาะอ้าย หาเลือกเก็บแต่ต้นใหญ่ๆ พี่ พี่ พี่
อืมหน่อยโพดนะ
แม่น ที่มันใหญ่อีกจักน้อยนี่โอ้พอดี
โอ้
พอดีหยุม เขาเจ้าว่าต้นแหล่แล้วมันบ่หอมบ่
ต้นแหล่ตัวผู้
อืม นี่ นี่ก็ใหญ่ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงหน่อยโอ้ยจังแม่นแซ่บ แต่แกงใส่ผักขะแยงแห้งก็ยังแซ่บเนาะว่ากัปตัน
ปลาตัวพี่พี่ ไก่เด้มาสะนี่นะพี่น้อง มันไก่โบสะนะใหญ่เบิดแล้ว
ปุ่น มันโปกมันสุ่มเนาะ
ไก่มาสะมัน ก็บัดตายไปนำ
พี่ พี่พี่ พี่
โอ้แต่เก่าพักกันแย่งอ่อนนะจ้าจะไปมีเดือนนี้
แม่นหายากเด้อ ขนาดหน้าแซงยังบ่มี
อืมเบิ่งจนตกก้ายังหายาก
หน้าแซงผักกะแยงหน้าแซงก็บ่ได้หอมได้เมื่อน่ะไปตลาดแล้วซื้อแล้วดมเบิ่งน่ะ บ่หอมเป็นแบบคิ้วคิ้วจะคิ้วแนวใด บ่ได้หอมคืออัน ฤดูมัน
พ่อเว้ยจำ พ่อแล้วเนาะ พ่อแล้วสำนีก็หอมกลุ่มนะ
อืมไป
ไป มาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปขอหน่อไม้เบาไก่ลองเบิ่งสิได้จักหน่อ
รอชมรอลุ้นพี่น้อง
มันสิให้เฮาอยู่บ่วะ
บ่แม่นละเมื่อล่ะบ่
ขอหน่อแม่มันตัว
<laughs> เปิดคลิปไปนี่เราสิบ่ให้ก็สิโพดแล้วเนาะทุกคน
เออ บ่ให้มันรู้ไปดิเออ
คือคือแม่น้องลิงแล้วเนาะทุกคนพอเปิดคลิปมาแล้วเว้าเอาแพงอ่ะได้เป็นได้ให้เล่ายันเราบ่ให้เฮ็ดก็พอตายว้าวทางพี่แฮงก็ใหญ่
อืมอืม สะออนดิ ขอเพิ่มจากสองหน่อสามหน่อนะ
พอได้แกง
อืม สิ่งที่เอาสนั่นอยู่
อู้ยทางพี่มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่ เราลุ้นเนาะว่าถ้าแม่เพิ่นสิให้บ่ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
อุ้ย
อืมหน่อใหญ่อะลีเนาะ
อืม ไผ่บ้านบ่
เอามันมันคือมันคือเป็นขน
น้ำไม้ไผ่บ้านบ่หรือน้ำไม้ยังไง
บ่แม่น คล้ายๆหน่อไม้ หน่อไม้อิหยังพี่น้อง
เออ
บางพันธุ์ก็เป็นไม้เอาเอาไม้ตอกเขาบางพันธุ์ก็
อืม
ป้องยาวๆ
น้ำไม้ไผ่วานเลยน้ำไม้ใหญ่
แม่น มีคนคล้ายๆหน่อไม้ไผบ้านเนาะ
อืม น้ำไม้ไผ่วาน เขาเอาก็บ่ได้
ขอหรือยัง
เออขอแล้ว
ขอในเด้อ
ขอแล้วขอแล้ว ขอแล้ว เมียเบาไก่นอนรับ ฮักไปแหนงหนึ่ง ขอแล้วพี่น้อง
เราแล้วอุตส่าห์นอนเผาพี่น้อง
ขอแล้วแหนงหนึ่ง
มาหลักเสยแล้วอุตส่าห์นอนเผามึงเด้อ
ว่าสิมาขอหน่อไม้อันน้ำแม่เบาไก่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
นี่แต่หน่อห้าวขาไผสิกล้าเอาเนาะ
ไปได้ได้ใช่บัดนี้
เด้
อันนี้ชื่อเอาอยู่หอปาลีหน่อไม้เลี้ยงเนาะ
อันนี้ นาปาลี ได้แหนงหนึ่งก็พอใจว่ากัปตันว่า
เล่นแหนงหนึ่งพี่น้อง แม่เบาไก่นอนเผา
บ่ได้ซ้ำ
นี่แต่หน่อสำคัญ
บ่ได้ซ้ำ
ข้าที่เอาเนข้าแม่นว่าเอาหน่อเดียวกันถือว่ากินบ่เบิดนะก็เลยบ่เอาซะ
แม่
มันหน่อใหญ่โพดเนาะพี่น้องเนาะ เลยฮักเอาแหนงหนึ่ง
เจ้าแล้วก็นอน
มันเมื่อแล้วบ่ไก่นะ
ยัง
นอนบ่
ชวนไปหา มาแล้ว
เออเออมาแล้ว บักสิง บักสิงไม่ใช่บักสิง
คลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะพี่น้อง
เออให้ปวก
แม่ลิงก็สิได้ขอจบคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้
บ่โตไม่เรียกน้องเพิ่น
อเป็นกำลังใจให้แม่น้องลิงเด้อพี่น้อง
พี่พี่มาขอได้ไหมเถาจักหนอหนึ่ง อ่า
บ่ได้ทางนั้นมาเอาทางนี้บ่
เออกันไม่แม่เบาไก่แหละ
เอาแม่นบ่
อืม
หน่อใหญ่แล้วบ่หายได้เนาะ มาขอหน่อน้อยบัดนี้
อ๋อตุ
โอ้แล้วเอาเพื่องใส่เนาะ คะแม่นโฮดน้ำนี่
คน
ว้าว
มึงดู
ยืนงามๆดู
อีหยังนี่คือมาพิลึกแท้นี่
ยืนงามๆดู
นี่ ขอหน่อยเด้อแม่เท้านอหนึ่ง นานเอาโลดเราอะ
บ่เอาแล้วได้เปิดคลิปมาบัดนี้
ว่าญาติเดี๋ยวมันย่านบ่อิ่มเนาะพี่น้องมีแต่นอนน้อยๆอันนี้
แม่น
อืม สุดยอดอีหลีนี่
โอ้แหนงเนาะ ขอแหนงมันเป็นแนวใด แหนงเอาไปแกงแซ่บกว่าเด้ เราบ่ฮักเนาะคันแม่นเราฮักนี่มันส่ำสิแตกแหนงมัน
หึ เด้แหนงมันก็อัน แหนงมันเลยไอ้กันค่ำไปใส่กันค่ำ เออ เออ
จงลำลายลำเนาะ
ตะกี้นาน
ฮักอันนั้นแม่แดงมันนะ
ตะกี้นานนั่น
แม่บ่ไก่กำลังอันถือเสียมสิมาซับให้พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เราก็หากันนอนตื่น
เอาโนดเด้อเด้
เอาหนอดเดียว
ไปเมื่อคืนนี่
เอาหยอดเดียว
โอ
ไปเบิ่งหม้อลำ
แจ้งบ่
แจ้งจักเจ็ดโมง
เอาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ย
โอ้
โอเค
ขอบใจหลายๆเด้อเนี่ยผม
ขอบอกขอบใจแม่เบาไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่เอาว่าแน่
แมน
ฮะ
หลายทีเดียวเมื่อปอกพอดีบริขา
พอดีเนาะพอดีแหนงพอดีทุกคน
ยังไงเมื่อคืนนี่ ได้มึงได้
มาหอนนี้ก็สิขอจบเลยเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยพี่น้องสบายดีสบายดี
เหรอ เอาขอบใจแม่เบาไก่และ
ขอบใจแล้ว
เออ